ประตูรั้วหน้าของบ้านเลขที่ หนึ่งแปดห้าห้าทับยี่สิบแปด เปิดกว้าง ทำให้มองเห็นตัวบ้านหลังใหญ่ครึ่งตึกครึ่งไม้ชัดเจนตัวบ้านทาสีเขียวอ่อนตลอดทั้งหลัง บริเวณภายใน จัดเป็นสัดส่วนกว้างขวาง ตามแบบฉบับของบ้านผู้มีอันจะกินทั้งหลาย ภายในซอยภาณุรังสีถนนจรัญสนิทวงศ์เขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร รถยนต์ญี่ปุ่นสามคันจอดเรียงต่อๆกันอยู่หน้าบ้าน ที่จอดรถถูกดัดแปลงเป็นที่นั่งกินเหล้าอย่างง่ายดาย อาหารหลายชนิดกำลังถูกลำเลียงออกจากภายในบ้านโดยหญิงวัยห้าสิบปี สวมเสื้อถักสีม่วงอ่อนผ้าถุงสำเร็จไหมไทยสีม่วงเข้มจัดการให้การต้อนรับแขกที่มาเยือนบ้าน เป็นชายรูปร่างอ้วนใหญ่สวมกางเกงสีขาวเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงิน พูดสำเนียงเหน่อเล็กน้อย ตามแบบของคนจังหวัดเพชรบุรีซึ่งมาพร้อมกับหนุ่มวัยสามสิบปีเศษรูปร่างสันทัดผิวดำแดงส่วนอีกฝ่ายรูปร่างสันทัดผิวดำแดงมีอายุราวสี่สิบปีเศษกับหนุ่มฉกรรจ์รูปร่างเตี้ยล่ำ ผิวค่อนข้างดำผมหยิกตามธรรมชาติเล็กน้อย นั่งกินเหล้าอยู่ก่อนแล้วโดยมีหญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดนั่งอยู่ด้วยเมื่อมองเห็นฝ่ายหลังลงจากรถเดินเข้ามาภายในบ้านเสียงกล่าวทักทายเฮฮาภายในบ้านเริ่มดังไปกว่าเก่าอีกเฮ้ยเบิ้มไปไหนกันมาวันนี้ นั่งเลยเพื่อนเชิญนั่งครับหมวดนี่พักพวกกันนั่งกินเหล้ามาตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินดีเลยนึกว่าจะไม่มีเพื่อนกินเหล้าซะแล้ว ไอ้ยุทธเข้าไปงานศพเพื่อนเดี๋ยวก็กลับมากินไม่เกินสามทุ่มเห็นมันบอกว่าอย่างนั้นนะ เอ้าหมวดนั่งเลยครับ เชิญนั่งครับหมวดนั่งเลยครับ นายสิงโตหนุ่มใหญ่วัยสี่สิบเอ็ดปีสวมเสื้อลายนั่งกินเหล้าอยู่ก่อนแล้วกับนายสมบูรณ์หรือต้อยคนสนิทซึ่งทำหน้าที่คุ้มกันความปลอดภัยให้กับนายสิงโตหรือเป็นที่รู้จักกันดีในวงการนักเลงมือปืนที่มีอันดับว่าพี่โตและฝ่ายหญิงก็คือนางนงเยาว์เย็นยามสุขเมียสาวอายุยี่สิบเก้าปีของนายสมบูรณ์ชายรูปร่างอ้วนใหญ่ สวมเสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงขาวเป็นที่รู้จักกันดีเช่นกันในวงการยุทธจักรนักเลงมือปืนทั้งจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดอื่นๆว่าเฮียเบิ้มหรือนายฉลาดอังกีนันน้องชายของนายปิยะอังกีนันสสจังหวัดเพชรบุรีสังกัดพรรคชาติประชาธิปไตยซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางของทุกวงการทั้งการเมืองวงการธุรกิจและอีกหลายวงการในประเทศไทยส่วนชายผู้ติดตามมากับนายฉลาด หนุ่มรูปร่างสันทัดร้อยตำรวจโทจิรศักดิ์ขำคมรองสารวัตรปราบปรามสน.บุพารามซึ่งเป็นน้องเขยของสสปิยะอังกีนันขณะที่นายฉลาด และร้อยตำรวจโทจิรศักดิ์กำลังจะเดินเข้าไปนั่งการเจรจาพูดคุยทักทายตามแบบฉบับของเพื่อนฝูงเก่าที่มีอดีตก็เริ่มขึ้นนี่ไม่ได้มากินเหล้าด้วยกันกี่เดือนเข้าแล้ววะกูยังคิดถึงมึงเหมือนเดิมบ่เบิ้ม นายสิงโตเริ่มก่อน ก็หลายเดือนอยู่ว่ะเพื่อน นี่รู้จักกันแล้วใช่ไหมว่าไอ้โต น้องเขยกูเป็นตำรวจ อยู่โรงพักบุพาราม แนะนำตัวร้อยตำรวจโทเจรศักดิ์ให้ทุกคนในวงเล่าได้ทราบ เฮ้ยรู้จักดีสิวะ พวกเราด้วยกัน ทำไมจะไม่รู้จักวะ มึงไม่ได้มาหากูเสียนาน นี่ก็ร่วมเข้าสี่เดือนได้แล้วมั้งนี่ วันนี้นั่งกินเหล้าเป็นเพื่อนก็แล้วกัน หมวดอยู่กินเหล้าด้วยกันนะครับ นายสิงโตกล่าวชักชวน เออ กูคิดถึงมึงก็เลยแวะมาหา นายฉลาดพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ก่อนที่จะยกแก้วเหล้าที่ผสมเรียบร้อยแล้วยกขึ้นดื่ม ทั้งสองฝ่ายต่างพูดคุยทักทายกันถึงเรื่องเก่าที่ผ่านมาในอดีต และธุรกิจการค้าในหลายวงการ อย่างพยายามที่จะไม่พูดถึงเรื่องที่กระทบกระเทือนใจทั้งสองฝ่าย เวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเศษ ทั้งสองฝ่ายที่มีอดีตเป็นเพื่อนสนิท ชนิดที่ยืมเงินกันใช้ครั้งละเป็นแสนบาท ได้มาพบกันอีก เพื่อทบทวนความเป็นเพื่อนในอดีตกันใหม่อีกครั้ง ทั้งสองฝ่ายเริ่มจะมึนด้วยแรงเหล้าที่ดื่มกันมาตั้งแต่เย็นแล้ว แต่พูดคุยยังเป็นไปด้วยดีตามเดิมเช่นเมื่อช่วงแรกที่พบกัน เจรจากันอย่างมีสัมพันธภาพอย่างลูกผู้ชายทั้งสองฝ่าย พี่เบิ้ม ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ร้อยตำรวจโทจิรศักดิ์ขอตัวกลับไปก่อน เมื่อเวลาใกล้จะ ยี่สิบสองนาฬิกา เออ พี่ก็ว่าจะกลับแล้วเหมือนกัน นายฉลาดอังกินัน ตอบน้องเขยนายตำรวจ ซึ่งขอตัวแยกกลับบ้านไปก่อน ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี และเชื่อว่าสัมพันธภาพเก่าต้องกลับคืนมาแน่ วงเล่ามีสามชายหญิงสอง ก็ยังคงดำเนินต่อไป การพูดคุยถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมาเมื่อสี่เดือนเศษ ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาพูดกันอย่างไม่คาดฝัน แต่มันก็เป็นเพียงการสรุปในผลการกระทำของทั้งสองฝ่าย ที่ต่างฝ่ายต่างตอบสนองกันไปแล้ว แต่ด้วยฤทธิ์ของเหล้าประกอบกับความหวาดผวาอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ทำให้การเจรจานับตั้งแต่สี่เดือนเศษที่ผ่านมา ซึ่งในช่วงแรกทำท่าจะเป็นไปด้วยดี กลับดูเคร่งเครียดขึ้นในตอนท้าย หลังจากที่ร้อยตำรวจโทเจรศักดิ์ขอตัวกลับไปก่อน นางนงเยาว์ขอตัวกลับไปอาบน้ำ เพื่อพาลูกๆเข้านอนเป็นคนที่สอง นางวรวรรณเจ้าของบ้าน แยกตัวไปนั่งดูทีวีภายในบ้าน สองฝ่ายหนึ่งต่อสอง นั่งกินเหล้ากันตามลำพัง พี่โต ผมออกไปซื้อกระทิงแดงร้านข้างๆนี้หน่อยนะ มันเมาแล้ว เช้ามันลุกไม่ไหว ต้องใช้ไอ้พวกนี้ช่วย นายสมบูรณ์ลุกเดินด้วยท่าทางที่ไม่มั่นใจในการย่างก้าวเท้า แต่ก้าวออกจากประตูบ้านไป ประตูรั้วหน้าบ้านยังคงเปิดกว้าง แสงไฟสว่างไปทั่ว สนามหญ้าสีเขียวเข้ม วัสดุก่อสร้างหลายอย่าง ก็ยังคงถูกวางทิ้งเกะกะอยู่ริมกำแพงบ้านด้านขวามือ ประตูบ้านใหญ่ปิดสนิท มีใครนั่งอยู่หลายคนภายในบ้าน คงกำลังดูทีวีกันอยู่ทั้งคู่นายฉลาดอังกินันนายสิงโตลูกพี่ก็ยังคงนั่งคุยกันตามเดิมต้องเอามันก่อนก่อนที่จะถูกพวกมันเล่นงานย้อนเกล็ดเราสมองสั่งการตั้งแต่เริ่มแรกขณะนี้เขาพร้อมแล้วเพื่อพิทักษ์ชีวิตลูกพี่ ที่ช่วยเหลือเข้ามาตลอดเวลาขณะลูกพี่เราสนิทกับมัน มันยังสั่งคนมายิงเกือบตาย ทั้งที่ลูกพี่เราไม่เคยสร้างความเจ็บช้ำให้กับพวกมันเลยและนี่เราเราทำมันแล้ว มันต้องคิดบัญชีแน่นอนทั้งสองหันกลับมาดูนายฉลาดอังกินัน นายสิงโตเอี้ยวตัวมองดูนายสมบูรณ์ ซึ่งเดินอย่างพยายามที่จะให้มันตรงทางมือทั้งสองข้างของนายสมบูรณ์ถือขวดเครื่องดื่มชูกำลังข้างละขวดเดินเข้ามาที่โต๊ะเปิดขวดกระทิงแดงเทใส่แก้วเหล้าของนายฉลาดและก็นายสิงโตลูกพี่เรียบร้อย เปรี้ยง เปรี้ยง เปรี้ยงเสียงปืนดังขึ้นห้านัดซ้อน กลบเสียงรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมาหน้าบ้าน ท่ามกลางความมืดสนิทด้านนอกพี่ผมกราบพี่ลาพี่ก่อน นายสมบูรณ์ยกมือขึ้นไหว้ลานายสิงโตลูกพี่ที่ให้ความอุปการะตนเองมาตลอดก่อนจะเก็บปืนเหน็บเข้าขอบกางเกงด้านหน้าพยายามวิ่งอย่างไม่ตรงทางออกจากประตูรั้วด้านหน้าเมื่อหายจากตกตะลึงนายสิงโตมองดูสภาพศพของนายฉลาดที่หงายหลังตกเก้าอี้นอนตายอยู่บนพื้นปูนซีเมนต์ เลือดสีแดงเข้มไหลทะลักจากทางด้านศีรษะเสื้อผ้าบางจุดเริ่มมีจุดแดงขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆทุกคนภายในบ้านเมื่อได้ยินเสียงปืนพากันวิ่งออกมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนใครยิงพี่เบิ้มล่ะพี่โต นางวรวรรณสอบถามนายสิงโตด้วยความตื่นเต้นตกใจไอ้ต้อยมันนึกอะไรของมันถึงทำอย่างนี้นายสิงโตพูดเหมือนรำพึงกับตัวเองขณะที่มองดูศพเพื่อนไอ้เบิ้มตายแล้วมันจะแก้ไขอะไรได้ฉันโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจนะพี่โต นางวรวรรณถามขึ้นหลังจากที่ทุกคนเงียบไปพักหนึ่งพี่โตนี่เรื่องราวมันจะไม่ไปกันใหญ่หรือพี่ แทนที่จะเลิกแล้วต่อกัน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาที ของวันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ร้อยตำรวจเอกกฤษณะสุขตุงคะ ร้อยเวรสน.บางพลัดรับแจ้งเหตุ ชายถูกยิงถึงแก่ความตายที่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดห้าห้าทับยี่สิบแปด ซอยพานุรังสีหลังจากที่ได้รับแจ้งได้รายงานเหตุการณ์ให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นพันตำรวจเอกโกสุมบูรณดิโลกผู้กำกับการ พันตำรวจตรีเสรีวาราชนนท์ พันตำรวจโทเกษมสุธรรมสารวัตรใหญ่สน.บางพลัด พันตำรวจโทพิพัฒน์เสวิกุลสารวัตรสอบสวนร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน ร้อยตำรวจเอกเอกรัฐโมมาลาสอบสวนชันสูตรพลิกศพผู้ตายปรากฏว่านายฉลาดถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่แก้มขวาเอวขวาต้นขาขวาสองนัด รวมทั้งสิ้นสี่แห่งหลังจากที่ถ่ายรูปที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงได้นำศพผู้ตายส่งสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อผ่าชันสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งที่ห้องสอบสวนสน.บางพลัด ร้อยตำรวจเอกกฤษณะสุขตุงคะ ได้สอบปากคำนางวรวรรณกลิ่นมนอายุ สี่สิบเก้า ปีในฐานะเจ้าของบ้าน ซึ่งได้ให้การว่าบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านของร้อยตำรวจโทประยุทธ์กลิ่นมนสังกัดกองกำลังพลกองบัญชาการตำรวจนครบาลส่วนตนเองทำงานอยู่โรงงานสุราบางยี่ขันขณะเกิดเหตุ ร้อยตำรวจโทประยุทธ์สามีของนางวรวรรณไม่อยู่ไปงานสวดศพเพื่อน ส่วนนางวรวรรณขอตัวกลับเข้าไปนั่งดูทีวีภายในบ้าน คงมีแต่นายสิงโตและนายฉลาดผู้ตายนั่งกินเหล้าอยู่กับนายสมบูรณ์มือปืนและที่ทราบว่านายสมบูรณ์เป็นคนใช้ปืนยิงนายฉลาด เนื่องจากนางวรวรรณ ได้สอบถามจากนายสิงโตและจากคำให้การของนางนงเยาว์อายุ ยี่สิบเก้า ปี ภรรยาของนายสมบูรณ์หรือต้อยเย็นยามสุขซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนยิงนายฉลาดอังกีนันถึงแก่ความตาย ให้ปากคำกับพันตำรวจตรีพิพัฒน์เสวิกุลสารวัตรสอบสวนสน.บางพลัด ซึ่งได้นำตัวนางนงเยาว์มาให้ปากคำพร้อมกับนายสิงโตปรากฏว่าคำให้การของนางนงเยาว์ ไม่เป็นประโยชน์ในรูปคดีมากนักเนื่องจากได้แยกตัวกลับบ้านไปก่อนที่จะเกิดเหตุเช่นกันทางด้านการให้ปากคำของนายสิงโตอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ในฐานะประจักษ์พยานทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสมบูรณ์ได้ขอตัวออกไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังนอกบ้านแต่ผมเข้าใจว่ากลับไปเอาปืนที่บ้านมาเพราะตอนมากินเหล้ากับผมครั้งแรกเขาไม่ได้พกปืนมาด้วยไอ้ต้อยมันไม่ได้พูดอะไรพอซื้อกระทิงแดงกลับเข้ามาถึงก็เปิดขวดเทใส่ให้ไอ้เบิ้มก่อน แล้วเทใส่แก้วผมพอวางขวดกระทิงแดงไอ้ต้อยก็ชักปืนยิงไอ้เบิ้มห้านัดซ้อนแรงกระสุนปืนทำให้ไอ้เบิ้มกระเด็นตกจากเก้าอี้แล้วมันก็ยกมือไหว้ลาผมฝากลูกฝากเมียเหน็บปืนเข้าเอวเดินออกจากบ้านไอ้ต้อยในระยะหลังนี่มันกินเหล้าหนักบ้าๆบอๆ ผมไม่ได้ให้มันทำอะไรแล้วในระยะหลัง เพราะมันกินเหล้าหนักเหลือเกินแต่เพราะมันเป็นลูกน้องเก่าก็เลยต้องช่วยเหลือครอบครัวมัน วันเกิดเหตุผมก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับไอ้เบิ้มเลย นั่งกินเหล้ากันอยู่ดีๆมันอาจจะระแวงอะไรไม่เข้าเรื่องคิดอะไรเข้าใจเอง แล้วก็เอาปืนมายิงเขาแต่จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุในครั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ส องพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา นายสมบูรณ์ สกุลชัยวานิช อายุ ห้าสิบหก ปี เจ้าของหมู่บ้านภานุรังสี และกิจการค้าอีกหลายแห่งในย่านฝั่งธนบุรี ได้ถูกนายแย้ม มือปืนคนจังหวัดเพชรบุรี ใช้อาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม จ่อยิงนายสมบูรณ์ ขณะนั่งอยู่ในรถยนต์ส่วนตัวบาดเจ็บ ต่อมาถึงแก่ความตาย ที่โรงพยาบาลศิริราช ส่วนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ ทำหน้าที่คุ้มกันมือปืน และพามือปืนหลบหนีในครั้งนั้นคือ สิบตำรวจตรีสมศักดิ์ อดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจนปภเพชรบุรี เหตุเกิดที่ซอยเจ็ด หมู่บ้านสภานุรังสี ซึ่งทั้งนายแย้มมือปืน และสิบตำรวจตรีสมศักดิ์ ต่างก็เป็นลูกน้องของเจ้าพ่อเพชรบุรี จึงเป็นที่ทราบกันว่า ใครเป็นผู้สั่งยิงนายสมบูรณ์ถึงแก่ความตาย ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุ นายฉลาดอังกีนันถูกยิงถึงแก่ความตาย ได้เกิดกรณีพิพาทกันเรื่องคิวรถสองแถว ซึ่งวิ่งรับส่งในซอยภานุรังสี เป็นเหตุให้นายสิงโต ถูกนายแย้ม ดักยิงบาดเจ็บสาหัส เหตุเกิดประมาณสี่เดือนเศษที่ผ่านมา และก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่ถึงเดือนครึ่ง นายสมบูรณ์ หรือต้อย เย็นยามสุข ได้ใช้อาวุธปืนยิงนายแย้มบาดเจ็บสาหัส ดังนั้น จากการที่นายฉลาดอังกีนัน อดีตเคยเป็นเพื่อนสนิทกับนายสิงโต แต่ต่อมาเกิดบาดหมางกันเรื่องธุรกิจบางอย่าง จนนายสิงโตถูกนายแย้มยิงบาดเจ็บ และนายฉลาด ก็ไม่ได้แวะไปเยี่ยมเยียนกินเหล้ากับนายสิงโตเหมือนเช่นเคย เป็นเวลาสี่เดือนเศษ มาในวันเกิดเหตุ นายฉลาดกลับแวะเข้าไปกินเหล้าในบ้านของร้อยตำรวจโทประยุทธ์ กลิ่นมน โดยมีร้อยตำรวจโทจิรศักดิ์ ขำคม รองสารวัตรปราบปราม สน.บุพาราม น้องเขยสสปิยะอังกินันตามไปด้วย แต่เมื่อทุกฝ่าย เห็นสถานการณ์ทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดี เพราะนายแย้มเองก็ถูกนายสมบูรณ์ดักยิงบาดเจ็บสาหัสแล้วเช่นกัน แต่จากความหวาดระแวงของนายสมบูรณ์ที่ไม่เข้าใจว่า ทั้งสองฝ่ายกำลังเริ่มต้นกันใหม่ด้วยดีเช่นเดิม กลับสร้างสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้น ฉะนั้นในหมู่วงการยุทธจักรมือปืนต่างคิดไม่ถูกว่า นายสมบูรณ์หรือต้อยเย็นยามสุขจะมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือว่าจะหายสาบสูญไปด้วยความแรง มันจึงเกิดขึ้นกับตัวนายสมบูรณ์เองว่าจะหนีตำรวจหรือจะหนีตาย และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ